สวัสดี FC ทุกคนนะครับคลิปนี้ผมจะมาแชร์มุมมองนะครับการค้าการลงทุนระหว่างประเทศนะฮะที่ไปมาหลายที่นะครับไม่ว่าจะเป็นจีนสิงคโปร์นะครับลาวแล้วก็บ้านเราเองนะผมจะมาแชร์ข้อดีข้อเสียนะครับว่าแต่ละประเทศเนะี่ยมีความน่าสนใจมีข้อดีข้อเสียยังไงบ้างนะครับก่อนเริ่มจากกรุงเทพบ้านเราก่อนนะไทยเนี่ยดีทุกอย่างนะดีทุกอย่าง ยกเว้นเวลานี้ก็คือปัญหาเรื่องโควิดปัญหาเรื่องเศรษฐกิจปัญหาเรื่องการเมืองน,นรับดังนั้นเนี่ยไทยเนี่ยมันเหมาะที่จะมากะเกษียณน,นะมาทำงานมากเกษียณที่ไทยเนี่ยดีนะดีทุกอย่างนะยกเว้นปัญหาช่วงนี้นะซึ่งตอนนี้ถ้าเป็นวัยรุ่นหนุ่มสาวเนี่ยควรที่จะไปแสวงหาโอกาสที่ต่างประเทศก่อนนะครับ อย่างจีนเนี่ยเอเชียใกล้ๆเราเนี่ยอู่ฮั่นเนี่ยชิคาโ,โกเอเชียเนี่ยใกล้ๆเราเนี่ยการทําธุรกิจนําเข้าส่งออกนะครับสินค้าต่างๆค้าขายร่วมกับจีนนะครับก็สามารถที่จะทําได้นะครับอย่างเทคโนโลยีสุดล้ํานู่นนี่นั่นเราก็เอานําเข้ามาจากจีนมาขายนีอ่าเรามีทุเรียนเราก็ส่งไปขายที่จีนนี้นะครับนำเข้าส่งออกค้าขายนะครับ ที่ผมไปเห็นนี่มันก็โอ้โหจีนนี่ก็ไม่ธรรมดานะผมว่ายุโรปฝั่งยุโรปเนี่ยมันมันมันมีต้นทุนที่เราจะไปดิวสูงเราดิวกับคนเอเชียด้วยกันอย่างอย่างคนจีนเนี่ยจะง่ายกว่านะครับทำมาค้าขายง่ายกว่าแล้วก็ภาษาวัฒน,ธ,นธรรมก็ไม่ได้แตกต่างอะไรกันเยอะนะฮะจีนเนี่ยผมไปเห็นมันมีข้อดีเยอะนะครับไม่ว่าจะเป็นเทคโนโลยีบ้างวิศวกรรมบ้างการพัฒนาเมืองของเขาบ้างนะครับ การเจริญเติบโตของเขาเนี่ยไหนจะเรื่องแหล่งท่องเที่ยวนะครับไหนจะเรื่องเศรษฐกิจการค้าการลงทุนนะจีนนี่มั่งคั่งร่ำรวยนะครับอย่างที่ผมไปดูนี่ก็งานเขื่อนสามขาใหญ่ที่สุดในโลกอย่างนเงนี้ยก็มีข่าวว่าเขื่อนสามขาจะแตกมันก็ไม่เห็นแตกสกักทีนะข่าวมาหลายปีและ้ะ เพราะมันเป็นหน้าเป็นตาของจีนนะเขื่อนสามผาเป็นหน้าเป็นตาของจีนถ้าเขื่อนสามผาแตกเนี่ยโหจีนนี่ไม่รู้จะเอาหน้าไปไว้ที่ไหนนะครับนี่คือเราก็นําเข้าเทคโนโลยีวิศวก,กรรมการสร้างเขื่อนโรงไฟฟ้าต่างๆนานา,นามาทําในอาเซียนนะครับ อันนี้มันจะมันจะกวาดเทงบุกอ่โครงการของเขาก็คือการที่ว่าุกซุกพันกาดของเขาตัอนี้นะอันนี้มันตัดนัตัดนักตัดหนักตัดหนักตัดกนีตันหนักตั้ักตัดหนักตันักตัดานักตัดหนักันักตัหนักตัยั